เพิ่นสอบข่อยอยู่ข่อยบ่รู้จัก
ประวัติเป็นแบบไหน
หน้าพญละ
ไอ้คนบ่ยุ่น ให้ถามเนี่ย
ยังคนเผือนมาเลยดี
เห็นตั้งแต่มือแรกวันศีลแรกวันศีลวันที่ประมาณ ประมาณสิเครื่องเดือนได้แล้วล่ะค่ะมันสิออกเฉพาะวันศีล
เสียงร้องลักษณะจั่งใดครับ
มันมันสิฮ้องโอ้ยโอ้ยห่างจากก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังสิ บางครั้งก็คิดว่าคือเสียงคนไห้ห่างเที่ยก็คิดว่าคือเสียงสัตว์มันคิดไปหลายแนวโหยหวนคล้ายๆว่าคือหิวหรือว่าหาความช่วยเหลือจังซี่แม่จ้ะ
อืมเนาะ
บางที่ก็มาหน้าบ้านเฮาเลย
อืม
มาห้องอยู่หน้าบ้านบางที่ก็ตกใจก็คิดย่านหาอะไรเสียงนี่จะซองเลยแต่ว่าก็บ่มีหยังบางที่ก็นำ นำไปเบิ่งก็บ่มีเฮานำไปหม้องนี้มันก็ไปอีกหม้องนึงนำไปหม้องนึงมันจะไปอีกหม้องนึงจังซี่แม่จ้ะ
เอ๊ะ พอเว
ห้างเที่ยก็เงียบไปเลยบ่มีเสียง บาดห้างเที่ยคิดว่าเสียงคนไห้
นี่นอนนา
อยู่สี่ปีแล้วจ้ะแต่บ่เคยมี
ก่อน สี่ปีที่ผ่านมานี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่
บ่บ่จ้ะบ่เคยมีเลยอยู่ผู้เดียวก็อยู่
บ่มีเหตุการณ์เสียงประหลาดจั่งซี้
บ่บ่จ้ะ บ่มี ประมาณครึ่งเดือนเดี๋ยวจ้ะคือมันจะมาคือวันศีลนี่มันจะเริ่มมาเลย จะมาวันศีลนี่จะมาอยู่สองมื้อหรือสามมื้อคือจะหยุดไปจะรอวันศีลอีกจังสิคือใหม่ๆอยู่มื้อคืนก็มาจ้ะประมาณตีสามจะมาอยู่ติดเฮียนคนเลยห้องโอ้ยอุ้ยอยู่ข้างเฮียนเลย
ไปเลยนี่ แค่เสียงโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยซื่อ
แต่ว่าเฮาแสงโคมเบิ่งก็บ่มี ถ้าเสียงนี่มาคือหมามันจะ โฮทันทีเทิงเป็ดเทิงไก่มันจะโฮขึ้นทันที
แล้ว อ๋อ
จะเป็นจังซี่ บางที่ห้องอยู่หน้าบ้านเป็ดมันก็ตาขึ้นทันทีกับหมา บาดนี้ที่นี่คล้ายๆว่ามันจะกลับคืนมันจะห้องโอ้ยโอ้ยยางนำทางไปกลับคืนไปจังซี่คิดว่าจะเป็นเสียงคล้ายแม่ยิ่งล่ะจ้ะ
อืม
บางที่คือคือเสียงไห้บางที่คือเสียงขอความช่วยเหลือเฮากับฟัง บางที่บางมือก็ห้องบ่แม่นเสียงเก่าเด้
บ่ย้านเอ้ย
บางครั้งก็ห้องบ่แม่นเสียงเก่า
ร้องแบบใดครับ
บางที่ก็ห้อง โอ้ยโอ้ยจังซี่